สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเป็นกรรมการในงานแข่งขัน EMMA Singapore นะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์ตอนนี้นะครับ รอบนี้ก็มีรถมาเยอะครับ เพราะว่าเป็นงาน EMMA Singapore Final นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
From Germany, Berlin.
ครับเอ่อมิสเตอร์มัสลิม
Muslim from Indonesia.
นี่จากอินโดนีเซียนะครับ และนี่เจ้าภาพครับเจ้าภาพ Who are you? เคนโฮ นี่จากประเทศสิงคโปร์นะครับ
Okay, car number one and number two for King of Sound, please come in here.
ครับตอนนี้ก็กำลัง
上去，
รวมกลุ่มนักแข่งนะครับ
快点，Misha 上去。
เพื่อมาถ่ายรูป
啊，the lady, let the lady go in the center, please.
ร่วมกันครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะแข่งขันกันแล้วนะครับ รถก็จะมาเข้าในเลนแข่งเพื่อให้กรรมการฟังนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เริ่มจะมาตัดสินคันแรกแล้วนะครับของสนามนะครับ ก็มาเจอกับมิสเตอร์การ์ตูนเจ้าของรถครับ โอเค everything ready?
Yes, get ready.
โอเค คนนี้เขาเป็นแชมป์งานแข่งต่อตลอดมานะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังกันว่ารถเขาเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งฟังในรถแข่งคันแรกนะครับ เป็นรถของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งคันนี้ก็ใช้
Please adjust my voice to a normal conversation level when I count to ten.
เขาเรียกว่าระบบเครื่องเสียง ที่ high-end เลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ Pioneer โอ
Two,
ดี อาร์ นะครับ
four,
แล้วก็ลำโพงสามทางครับ
six, seven,
นะครับ
eight, nine, ten.
ลำโพงสามทางครับ แล้วก็ดูครับคันนี้เขาตกแต่งที่วางรีโมทคอนโทรลได้สวยงามทีเดียว ผมไปขยับนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานเลยครับ ก็ผมก็จะเริ่มตัดสินแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้ครับนั่งฟังกันอยู่ครับ นะครับ ในรถครับ ครับตอนนี้ผมก็กำลังตัดสินอยู่ในรถคันหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตเปิดให้ ท่านผู้ชมฟังกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เสียงดีทีเดียวครับทุกอย่างมีครบครับแล้วก็ คันนี้ถือว่าทำได้ดีครับมี เขาเรียกว่าชิ้นดนตรีไม่ว่าจะเป็น double bass นะครับกลองเปียโนนะครับ ก็จะมี layer ครับ double bass ก็อยู่ตรงด้านหลังของจอทีวีเข้าไปครับเปียโนเล่น นะครับอยู่ช่วงระนาบนี้นะครับ นะครับ ชุดกลองก็ อยู่ด้านตรงนี้นะครับ dynamic ดีมากเลยทีเดียวครับ โอเคผมก็ขอตัดสินต่อเลยนะครับ ครับขณะนี้ผมก็มานั่งในรถอีกคันหนึ่งครับที่ใช้ Head Unit ของ Alpine รุ่น ดี แปดร้อย นะครับแล้วก็ลำโพง สามทางครับของ Ground Zero รุ่น Reference ครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาตัดสินกันครับว่า เสียงคันนี้จะเป็นยังไงครับ โอเคครับครับผมก็ขอพามาฟังรถคันนี้ครับ น่าสนใจทีเดียวครับคันนี้ ใช้เครื่องเล่น iPod นะครับแล้วก็ผ่าน processor นะครับ นะครับ processor แล้วก็ยังมีเครื่องเล่นไฟล์ Hi-Res ของ Sony นะครับ โดยใช้วิทยุเดิมของรถครับ แล้วก็ลำโพงนะครับเป็นของ Ground Zero รุ่น Reference ตัวท็อปครับ
First I was afraid, I was petrified.
ฟังดูครับ
Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I grew strong.
เวทีเสียงดีมากครับ
And I learned how to get along, so now you're back
ได้ยินนักร้องอยู่ตรงกลางนี่แหละครับแล้วก็
from outer space.
double bass นะครับ
I just walk in to find you here with that sad look upon your face.
dynamic ดีม ากๆทีเดียว นะครับรถที่สิงคโปร์คัน
I should have changed your stupid luck.
นี้
I should have made you leave your key. If I'd known for just one second, you'd be back to bother me.
ลองฟังดูนะครับ สัก
Oh, I'm not go.
พักหนึ่งดูว่าเสียงเป็นไง
Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? And I survive, I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I still alive. I got all my life to live and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey.
โอเค ก็ ฟังกันเท่านี้นะครับ พอหอมปากหอมคอครับ